คุณผู้ชมครับที่ญี่ปุ่นนะครับจะมีประเพณีเก่าแก่หลายร้อยปีที่วัดแห่งหนึ่งนะครับซึ่งในแต่ละปีเขาจะมีการขี่ม้าขึ้นเนินนะครับแล้วก็ให้ม้ากระโดดข้ามกำแพงซึ่งก็มีความเชื่อว่าหากม้าสามารถกระโดดข้ามกำแพงนะครับได้กี่ตัวก็จะยิ่งทำให้เชื่อว่าผลผลิตทางการเกษตรในปีนั้นนะครับจะดีขึ้นตามไปด้วยแต่ทีนี้ครับก็มีคนมองว่าประเพณีเป็นการทรมานม้าหรือเปล่าเพราะว่าในแต่ละปีก็มีม้าหลายตัวที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ถึงขั้นตายด้วย ที่วัดชินโตะที่มีชื่อว่าทาโดะไทชาในจังหวัดมิเอะที่อยู่ตอนกลางของเกาะฮอนชูในญี่ปุ่นนะครับเป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีและในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมของทุกปีนะครับที่นี่ก็จะมีประเพณีการขี่ม้าขึ้นเนินเขาที่สูงชันซึ่งที่ด้านบนของเนินนะครับก็จะเป็นกำแพงดินที่มีความสูงประมาณสองเมตรและคนขี่ก็จะต้องควบม้าวิ่งขึ้นเนินแล้วก็บังคับม้าให้กระโดดข้ามเนินให้ได้โดยในแต่ละปีนะครับก็จะมีหนุ่มๆที่เป็นคนท้องถิ่นหลายคนมาทดสอบฝีมือขี่ม้าเพื่อกระโดดข้ามกำแพงให้สำเร็จ ซึ่งประเพณีนี้ก็มีความเชื่อว่าม้าเป็นเหมือนสัตว์ที่เชื่อมต่อระหว่างสวรรค์กับโลกมนุษย์หากปีไหนที่มีม้ากระโดดข้ามกำแพงได้หลายตัวก็เชื่อว่าในปีนั้นการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรก็จะทำได้ดีและหากปีไหนที่มีม้าไม่สามารถกระโดดข้ามกำแพงได้นะก็จะเป็นลางร้ายนะครับว่าการปลูกพืชหรือการทำเกษตรก็จะเจอกับปัญหา ด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้คนที่ขี่ม้าข้ามกำแพงนะครับพยายามที่จะทำทุกวิถีทางที่จะทำให้ม้ากระโดดข้ามกำแพงผ่านไปให้ได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าม้าทุกตัวจะกระโดดข้ามกำแพงได้สำเร็จเพราะว่ากำแพงมีความสูงเกือบสองเมตรซึ่งก็ถือว่าสูงมากสำหรับม้าที่จะกระโดดให้ผ่านทำให้ม้าหลายๆตัวนะครับพอวิ่งมาถึงหน้ากำแพงแล้วเขาก็หยุด
อืม ค่ะ
หรือบางตัวนะครับพยายามที่จะกระโดดแต่ว่ากระโดดไม่ผ่านก็ทำให้ตัวม้าเนี่ยติดอยู่ตรงกลางกำแพง
โอ้ย
คนที่อยู่ตรงนั้นเขาก็จะพยายามดึงม้าผลักม้าให้ข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งของกำแพงให้ได้ซึ่งการทำแบบนี้นะครับก็เสี่ยงที่จะทำให้ม้าบาดเจ็บหรือม้าบางตัวที่กระโดดข้ามกำแพงไม่ผ่านบางตัวนะครับก็ไหลตกเนินลงไปข้างล่างทำให้ม้าบาดเจ็บหรือขาหักบางตัวนะครับถึงกับตายจากประเพณีนี้
โอ้โห คุณดาวอธิบายได้เห็นภาพมากเลย ซึ่ง พอฟังแบบนี้แล้วนี่มันเป็นการทรมานสัตว์หรือเปล่านะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองแสดงความคิดเห็นมาได้นะ
ครับ
แต่ส่วนตัวดิฉันเนี่ยมองว่ามันเป็นการทรมานสัตว์นะ เพราะว่าคือถ้าหากว่าเราดูการแข่งขันการขี่ม้าในระดับสากลเนี่ยนะ คือการที่ม้าจะกระโดดข้ามกำแพงต้องได้รับการฝึกมาก แต่ประเด็นคือข้ามกำแพงเนี่ยค่ะ คือมันต้องได้รับการฝึก แต่ถ้าขึ้นเนินไปด้วย
ครับ
แรงจีของโลกเนี่ยแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมันต้องดึงตัวม้าลงมาแล้วต้องกระโดดเข้าไปอีกด้วยน้ำหนักตัวของม้า
อ่า
แล้วมีคนบังคับอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ ถ้าไม่ใช่การทรมานสัตว์ก็ไม่รู้จะพูดยังไง อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร ก็ลองดูนี่คือภาพที่เราเห็นเนี่ย อันนี้เป็นภาพคลิปวิดีโอก็คือว่าพอม้ากระโดดไปแล้วเนี่ยตัวม้านี่พลิกไปเลยบางตัวมีการรายงานด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าพอขาหักเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะต้องมีการฉีดยาให้ม้าตาย
ครับ ครับเพราะว่าม้าตัวไหนที่ขาหักเนี่ยแล้วถ้าหมอประเมินว่ารักษาไม่ได้เนี่ย
อืม รักษาไม่ได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันจะทรมานมากแล้วก็จะตัดสินไม่ให้ว่าไม่ให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไป
ไม่ต้องม้านะคุณผู้ชมเอาแค่คนเนี่ยนะ เอาแค่คนเนี่ยวิ่งไปแล้วขึ้นเนินแถมมีเนินให้กระโดดไปอีกเรายังข้ามไม่ได้เลยอะ
ครับแล้วคือความสูงสองเมตรเนี่ยคือสูงมากๆ
ดิฉันมองมองไม่ได้เลยนะเราเป็นคนรักสัตว์เนี่ยนะคะเราก็รู้สึกว่านี่มันคือการทรมานสัตว์
ครับ
ในความเห็นของเรานะคะอาทีนี้ปีนี้เป็นปีแรกที่ประเพณีนี้กลับมาจัดอีกครั้งหลังจากที่หยุดไปนานถึงสามปีเพราะว่าการระบาดโควิดปรากฏว่าก็มีคนญี่ปุ่นมารอชมกันขี่ม้ากระโดดข้ามกำแพงกันเยอะแต่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนญี่ปุ่นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่มองว่าประเพณีนะคะค่อนข้างที่จะโหดร้ายและก็ทรมานสัตว์จึงมีการเรียกร้องให้ทางจังหวัดมิเอะแล้วก็วัดแห่งนี้หยุดการแสดงแบบนี้เถอะเพราะว่าม้าเนี่ยบาดเจ็บแล้วก็ตายไปเยอะเลยทางด้านผู้จัดปรากฏว่าพอมีคนวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่ได้มีการแสดงความคิดเห็นอะไรนะคะที่มีคนมาต่อต้านขณะที่คณะกรรมการด้านการเกษตรป่าไม้แล้วก็การประมงของญี่ปุ่นก็บอกว่าจะมีการประชุมหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ภายในเดือนนี้เพราะว่ามันขัดกับกฎหมายญี่ปุ่นหรือไม่นะคะคือยุคสมัยเนี่ยแม้ว่าประเพณีอะไรบางอย่างที่มันเก่าแก่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานแต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนี่ยค่ะ
ครับ
เราไม่ได้มองสัตว์เป็นแค่เครื่องมือของมนุษย์แล้วแต่ว่าเขาคือสิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตจิตใจนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ อยู่ร่วมกับเรา กับเราทั้งมนุษย์แล้วก็สัตว์เนี่ยมันต้องมีความสมดุลกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่รู้ละใครจะว่ายังไงแต่ตัวดิฉันนี่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่กับ
คือ ก็มีคนเสนอนะครับว่ากำแพงดินที่สูงสองเมตรเนี่ยที่ม้ากระโดดไม่ผ่านเนี่ยพอจะลดลงมาให้เหลือแค่หนึ่งเมตรได้ไหมซึ่งถ้าหากว่าเหลือหนึ่งเมตรเนี่ยม้าส่วนใหญ่จะสามารถกระโดดข้ามไปได้โดยที่ไม่บาดเจ็บซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูการประชุมนะครับของทางการญี่ปุ่นว่าเขาจะว่ายังไงกัน
ประเพณีเท่าไหร่ เออ อืม อ่า